ปิยโตชยะเตโสโก ที่ใดมีรักที่นั่นมีแต่ความเศร้าโศก ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวงย่อมเป็นทุกข์ เรื่องเล่าประวัติหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมถือเป็นพระเกจิที่โด่งดัง และทรงอภิญญาที่สุดอีกรูปของเมืองแม่กลองวัตถุมงคลของท่านล้วนมีคุณวิเศษยากที่จะหาใดเสมอเหมือนนอกจากนี้เหรียญปั๊มรุ่นแรกของท่านยังถูกจัดอยู่ในชุดเหรียญเบญจภาคีอีกด้วย เล่ากันว่าท่านถือกำเนิดในเรือนแพเมื่อวันอาทิตย์แรม 12 ค่ำเดือน ปีกุลตรงกับวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2407 ในพื้นที่บ้านสำโรง ตำบลโรงหีบ อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามโยมบิดาชื่อนายเกตจันประเสริฐโยมมารดาชื่อนางทองอยู่ จันประเสริฐ ปีพุทธศักราช 2416 ท่านมีอายุได้ 9 ปีโยมบิดา และโยมมารดาได้นำท่านไปฝากที่วัดเหมืองใหม่ ตำบลเหมืองใหม่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามเพื่อศึกษาวิชา ปีพุทธศักราช 2419 หลวงพ่อคงมีอายุได้ 12 ปีโยมบิดา และโยมมารดาได้นำท่านมาบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดเหมืองใหม่ ตำบลเหมืองใหม่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามตามความเชื่อของคนโบราณที่ว่าหากลูกเกิดในเรือนแพ และเป็นผู้ชายจะต้องครองสมณเพศเป็นพระภิกษุตลอดชีวิต และเพื่อให้ศึกษาเล่าเรียพระปริยัติธรรม ระหว่างที่บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดเหมืองใหม่นั้นหลวงพ่อคงได้ศึกษา วิชาเมตตา มหานิยม จากพระอธิการทิมจนมีอายุ 19 ปีก็ได้ลาสิกขากลับมาอยู่บ้าน เพื่อช่วยการงานของพ่อ และแม่ระหว่างที่อยู่ที่บ้านนี้เองท่านเกิดสงสัยใน วิชาเมตตา มหานิยม ที่ร่ำเรียนมาท่านจึงได้ทดลอง วิชาเมตตา มหานิยม ดูว่าจะขลังจริงหรือไม่โดยเสกสีผึ้งละลายน้ำให้ไหลไปทางหญิงผู้หนึ่ง ซึ่งอาบน้ำอยู่ทางใต้น้ำปรากฏว่าเย็นวันนั้นหญิงสาวหอบผ้าหอบผ่อนมาหาท่านถึงบ้าน และร้องให้จะขออยู่ด้วยให้ได้ทำให้วุ่นวายชี้แจงและแก้ไขกันเป็นการใหญ่ ปีพุทธศักราช 2427 หลวงพ่อคงท่านมีอายุได้ 20 ปีบริบูรณ์ จึงได้ลาโยมบิดาและโยมมารดาเพื่อเข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดเหมืองใหม่ตำบลเหมืองใหม่ อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเมื่อวันศุกร์ขึ้น 6 ค่ำเดือน ปีวอกตรงกับวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2427 ได้ฉายานามว่า ธมฺมโชโตอันแปลว่าเป็นผู้รุ่งเรืองโดยธรรมโดยมี พระอาจารย์ด้วงวัดเหมืองใหม่เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการจุ้ยวัดบางเกาะเทพศักดิ์เป็นพระกรรมวาจารย์ พระอธิการทิมวัดเหมืองใหม่ เป็นพระอนุสาวนาจารย์หลังอุปสมบทหลวงพ่อคงได้จำพรรษาที่วัดเหมืองใหม่เรื่อยมาเพื่อศึกษาเล่าเรียนวิชาทั้งทางคันธุระวิปัสสนาธุระวิชาช่าง และวิชาการทำผงวิเศษต่างๆกับพระอุปัชฌาย์ด้วงเจ้าอาวาสวัดเหมืองใหม่รวมทั้งศึกษาวิชาอาคมการทำน้ำมนต์ และ วิชาเมตตามหา นิยม จากพระอธิการทิม ระหว่างที่จำพรรษาที่วัดเหมืองใหม่ได้ศึกษาคัมภีร์มูลกัจจาย ซึ่งเป็นตำราเรียนบาลีไวยากรณ์ในสมัยโบราณที่เต็มไปด้วยพระสูตรสนธิต่างๆกับอาจารย์นก ซึ่งเป็นฆราวาสชื่อดังในละแวกนั้นเป็นเวลาถึง 13 ปีจนคล่องแคล่ว แตกฉานสามารถแปลธรรมบทตลอดจนคัมภีร์ต่างๆได้โดยง่าย ด้วยความที่หลวงพ่อคงมีอุปนิสัยที่รักในการศึกษาเล่าเรียน จึงชื่นชอบที่จะไปศึกษาวิชากับพระอาจารย์ต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เสมอทำให้ท่านไปฝากตัวร่ำเรียนวิชากับพระอาจารย์ชื่อดังอื่นๆอีกมากมายได้แก่ หลวงพ่อตาดวัดบางวันทองเรียนวิชาการลงนปัตตลอด สมเด็จพระพุทธ โฆษาจารย์ฤทธิ์ วัดอรุณราชวรามเรียนวิชาการลงกระหม่อมด้วยขมิ้น หลวงพ่อปาน วัดโรงธรรมเรียนวิชาตะกรุดมหาปราบและเสื้อยัน หลวงปู่เอี่ยม วัดป่ากลัดเรียนวิชาตะกรุดมหา ระงับ หลวงพ่อรุน วัดช้างเผือกเรียนวิชา พระกรรมฐาน หลวงพ่อเทียนวัดละมุดในเรียนวิชา กายทิพย์หายตัวพลางตัว หลวงพ่อคง วัดสัทธาราช เรียนวิชามีดหมอทำน้ำมนต์ไล่ผีปีศาจ แพทย์แผนโบราณพระประหลัดทิม วัดบางลี่บนเรียนวิชาทำน้ำมนต์โพกทรัพย์และวิชาดูดวงชะตา หลวงพ่อไล้ร้ายวัดเขายี่สารเรียนวิชาทำลูกอม ลูกอมมหากัน และวิชากระสุนคด หลวงพ่อชูวัดดาวโด่งเรียนวิชามหาประสานปีพุทธศักราช 2447 หลวงพ่อคงอยู่จำพรรษาที่วัดเหมืองใหม่ได้ 20 พรรษาตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อมว่างลงชาวบ้านบางกะพ้อม จึงพร้อมใจกันอาราธนาท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อมทดแทนตำแหน่งที่ว่างลง วัดบางกะพ้อมเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม มีตำนานเล่ากันมาว่าในคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองมีชาวบ้านสองคน ซึ่งเป็นสามีภรรยากันได้หนีศึกสงครามมาตั้งหลักทำมาหากินที่บ้านบางกะพ้อมแห่งนี้ โดยยึดการสานกระพ้อม ภาชนะคล้ายกระชุแต่ใหญ่กว่าเพื่อยังชีพ แต่อยู่ได้ไม่นานนักก็ถูกพม่าบุกโจมตีครั้นจะหนีก็ไม่ทัน จึงเข้าไปหลบอยู่ในกระพ้อมที่สานเอาไว้ และได้อธิษฐานว่าถ้ารอดพ้นจากความตายครั้งนี้ไปได้จะจัดการสร้างวัดและวิหารขึ้นตรงนี้ ต่อมาเมื่อรอดพ้นจากอันตรายใดๆ จึงปฏิบัติตามคำพูดที่กล่าวไว้ โดยสร้างวัดขึ้นชื่อว่าวัดบางกะพ้อมต่อมาชื่อคงเพี้ยนไป หรือถูกเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมกลายเป็นวัดบางกะพ้อมมาจนถึงปัจจุบันนี้ หลังจากที่หลวงพ่อคงได้เป็นเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อม ท่านได้ทำการฟื้นฟูบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัด ซึ่งชำรุดทรุดโทรมด้วยท่านมีฝีมือในเชิงช่างเป็นอย่างสูง จึงทำให้สามารถสร้างความเจริญให้แก่วัดสำเร็จลุล่วงได้ในเวลาอันสั้น นอกจากนี้ท่านยังมีความชำนาญในการปั้นพระพุทธรูปต่างๆ ซึ่งพระพุทธรูปเหล่านั้นมักถูกขอไปประดิษฐานตามวัดต่างๆในพื้นที่แม่กลอง ปีพุทธศักราช 2464 หลวงพ่อคงได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลบางพ้อม และแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านก็ได้พัฒนากิจการงานต่างๆในพระพุทธศาสนาทำให้ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อคงปกครองวัดเรื่อยมาจนถึงแก่มรณภาพลงด้วยโรคชราหลังจากที่ท่านกำลังตกแต่ง พระขนงคิ้วประธานองค์ใหม่ภายพระอุโบสถของวัดแหลนหาย วัดธรรมโชติ สมุทรสาครบนนั่งร้านหลวงพ่อท่านได้นั่งสมาธิ และมรณภาพลงด้วยความสงบเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2486 นับรวมสิริอายุได้ 78 ปีพรรษาที่ 58 ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ